เอฟ ซี ตอนนี้ครูดาทำ ข้างปลาแซลมอนแดดเดียวนะคะ หมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะแล้วก็เอามาแขวนผึ่งลมไว้นะคะทุกคนไม่มีแดดนะคะทุกคนดูสภาพอากาศวันที่ครูดาทำปลาแดดเดียวนะมืดฟ้ามืดฝนนะแต่ว่าเรา ต้องทำให้จบนะเพราะนั้นก็คือเอามาผึ่งลมไว้ก่อนนะคะตอนนี้ ครูดาเอาปลาหมักนะเอามาผึ่งดมผึ่งลมแล้วให้มันสะเด็ดน้ำนะคะทุกคนไม่ให้น้ำหมักมันไหลมันหยดแล้วแห้งแล้วนะคะทุกคนนะ หลังจากนี้ครูดาก็จะเอาไปผึ่งไว้ข้างในบ้านนะคะฝนลงเม็ดนะวันพรุ่งนี้เราก็ออกมาตากแดดอีกหนึ่งรอบนะคะนี่คือหน้าตาของ แซลมอนแดดเดียวอยู่ในตาตาข่ายตากปลา โปรดติดตามชมกันนะจ๊ะ